สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ง้ากอเลาะมานะคะ จะพามาทำอาหารอาข่านะคะ ซึ่งอาหารอาข่าที่จะทำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารอาข่าง่ายๆเลยนะคะ ใส่พริกใส่ขิงใส่เกลืออะไรปกติเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวัตถุดิบหลักวันนี้เลยนะคะ วันนี้หวานจะทำแช่มือเป็นแช่มือมะเขือพวงกับชอดูนะคะ ก็คือยอดถั่วลันเตานะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นของโปรดของหวานเลยนะคะ จะเป็นผัดรากหอมชูใส่หมูแล้วก็มะเขือเทศค่ะ แล้วก็วันนี้คุณจอจะทำยำผักขมนะคะ ใส่เนื้อพองนะคะ ก็คือถั่วดินค่ะ มีของหวานเนี่ยนะคะ จะทำเป็นต้มถั่วดำค่ะ ไมเคิล ไมเคิล นอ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 เหมือนหมอกเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นควัน อ่า อันนี้ก็ใส่ขิงแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริก ใส่เกลือ ก็ใส่หอมชูนะคะ ลืมใส่พริก แห้งๆแล้วนะคะ ก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งเมนู ดูดู อ่ะ นะนะนะ ไมเคิล อ่ะลง ต่อไปเราจะทำแช่มือนะคะ เอาลงไปผัดให้หอม แล้วก็เติมน้ำ นี่นะคะ ต้มไปเรื่อยๆก่อน ครัวคลาสสิกไหมคะ ชอบมากเลย ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ ต้มมาสักพักก็ใส่ยอดถั่วลันเตา อืม ยกขึ้นเนี่ย ไมเคิล ทำไมมาทำเป็นรักเราวันเนี้ย ปกตินี่ตีกัน ไปเลยไปเลย ดูบรรยากาศบนดอย จะได้เปรียบก็ตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีดี บ้านหลังนั้นคือควันนะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่หมอกเขาก่อไฟในบ้านค่ะ คนอาข่าก็จะชอบเตาแบบก่อไฟ สวัสดีครับ อ๋อ มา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 โอ้มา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  อืม อืม
อื
อื
ม
ม
อื
อื
ม
มเก่งเก่ง ขอตัวไปกินก่อนนะคะ